เรื่องราวมิตรภาพในสวนดอกไม้ตอนที่ ยี่สิบหก เสียงของหัวใจ ค่ำคืนในสวนดอกไม้ยังคงสงบเงียบพระจันทร์ลอยเด่นเหนือยอดไม้ทอแสงสีเงินลงมาบนทางเดินที่ปูด้วยหินเล็กๆลินดานั่งอยู่ใต้ศาลาไม้สายตาเหม่อมองไปยังสนามเล็กๆที่สะท้อนเงาของจันทร์ดอกบัวกลางสระคลี่กลีบออกอย่างเชื่องช้ารับแสงจันทร์ราวกับกำลังซึมซับความอบอุ่นของค่ำคืน ธีรนัยเดินเข้ามาช้าๆในมือของเขาถือแก้วชาสมุนไพรอุ่นๆยื่นให้เธอดื่มอะไรอุ่นๆหน่อยไหม ลินดายิ้มบางๆรับแก้วชามาสูดกลิ่นหอมของมันเบาๆก่อนจิบเล็กน้อย คืนนี้ดูเหงากว่าทุกคืน ลินดาพูดขึ้นเบาๆ ธีรนัยนั่งลงข้างๆ บางทีอาจเป็นเพราะใจเราคิดอะไรอยู่ก็ได้นะ ลินดาหัวเราะเบาๆ ฉันไม่ได้เศร้าหรอกแค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อย ธีรนัยเหลือบตามองเธอก่อนจะพูดขึ้นอย่างแผ่วเบาบางครั้งความเงียบก็ช่วยให้เราได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดขึ้น ลินดานิ่งไปก่อนจะยิ้มออกมา งั้นเหรอ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าดาวกระพริบพราวพร่างอยู่ไกลๆค่ำคืนนี้ไม่มีเสียงผู้คนไม่มีเสียงรถยนต์มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้เสียงจิ้งหรีดที่ขับขานและเสียงของหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ฉันคิดถึงช่วงเวลาที่เราเริ่มรู้จักกันลินดาพูดขึ้นเบาๆธีรนัยหันมามองเธอทำไมจู่ๆถึงคิดถึงเรื่องนั้น ลินดาหัวเราะไม่รู้สิแค่รู้สึกว่าช่วงเวลานั้นมีความหมายมากๆธีรนัยยิ้มบางๆทุกความทรงจำมีค่าเสมอไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน ทั้งสองเงียบไปครู่หนึ่งปล่อยให้สายลมพัดผ่านอย่างอิสระก่อนที่ธีรนัยจะพูดขึ้นมาอีกครั้ง ลินดาเธอเคยรู้สึกไหมว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราถูกกำหนดมาให้พบเจอกัน ลินดาหันมามองเขาแววตาของเธอฉายแววสงสัย ธีรนัยหัวเราะเบาๆฉันหมายถึงเหมือนโชคชะตาน่ะ ลินดาคิดตามก่อนจะยิ้มบางๆอาจจะนะหรือบางทีมันอาจจะเป็นเพราะเราต่างเลือกทางเดินของตัวเองแล้วจังหวะของชีวิตทำให้เราได้เจอกัน ธีรนัยพยักหน้าอืมไม่ว่าเหตุผลคืออะไรฉันก็ดีใจที่ได้รู้จักเธอ ลินดามองเขาแสงจันทร์สะท้อนในดวงตาของเธอเธอพยักหน้าเบาๆฉันก็เหมือนกัน ค่ำคืนดำเนินไปอย่างช้าๆแสงจันทร์ยังคงส่องสว่างดอกบัวในสระยังคงเบ่งบานและเสียงของหัวใจยังคงเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ในคืนที่เงียบสงบเรามักได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดขึ้นเสมอ